แตงโมนิดาโดนทักหน้าเปลี่ยนไปเหมือนคนอื่น อย่าเติมหน้าเยอะ แตงโมนิดาโดนทักแรง เติมจนหน้าเหมือนคนอื่นแล้ว แตงโมนิดาอวดรูปอวดหุ่นโดนโฟกัสจุดอื่นแทน ทักแรงอย่าเติมเยอะจะเหมือนหน้าคนอื่น เจ้าตัวลั่นแค่อ้วนขึ้น ขอเวลาลดหุ่น เป็นดาราสาวอีกคนนึงที่เคยมีประเด็นทำหน้ามากจนเปลี่ยนไปเยอะสำหรับแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์ที่ครั้งหนึ่งเคยถึงกับออกมายอมรับว่าเจ้าตัวนั้นติดการทำหน้าและจากการทำหน้าครั้งก่อนทำให้แตงโมต้องงดรับงานในวงการไปช่วงใหญ่ๆ เพื่อพักฟื้นอาการต่างๆ จนตอนนี้ก็สามารถกลับมารับงานได้ตามปกติแล้ว แต่ในโพสต์ล่าสุดของแตงโมก็ได้มีคนเข้ามาคอมเมนต์ทักถึงเรื่องหน้าตาของเจ้าตัว ที่อาจจะดูแปลกไปจนถึงขั้นว่าเจ๊อย่าเติมหน้าเยอะมันจะเหมือนเจ๊เปิ้ลอยู่แล้ว จนทำให้แตงโมรีบเข้ามาตอบว่าที่หน้าเปลี่ยนไปเพราะว่าอ้วนขึ้น6 โล เดี๋ยวไปลดก่อนต้องยอมรับเลยค่ะว่างานนี้สาวแตงโมไม่ได้ไปทำอะไรกับหน้ามา เพียงแค่น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น 6 กิโลก็เลยดูมีน้ำมีนวลมากขึ้นก็เท่านั้นเอง แต่เรียกได้ว่าแตงโมนิดาหน้าปังมากๆ กลับมาสวยอีกครั้งเปิดตัวแฟนคนใหม่นอกวงการหล่อเซอร์ งานดี หลังจากที่ซุ่มคบหากับหนุ่มนอกวงการอยู่พักใหญ่ ล่าสุดนักแสดงสาวแตงโมนิดาก็ได้เปิดตัวแฟนหนุ่มมาดเซอร์อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว คนนี้ไปเจอได้ยังไง จริงๆเราเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ 8 ปีที่แล้ว รู้จักกันมา 8 ปีแล้วค่ะพออยู่กับโมโสดที่ผ่านมาเราได้ติดต่อกันก็เลยคุยกันมาเรื่อยๆ ระหว่าง 8 ปีนั้นเราไม่เคย spark กันเลยหรอ spark วันเดียววันแรกที่เจอกัน เมื่อ 8 ปีที่แล้วก็แลกไลน์กัน แต่ไม่ได้ติดต่อกันหายเงียบไปเลย คู่เรามองว่าไม่จำเป็นแล้วไหมสำหรับเรื่องการแต่งงาน ในความคิดโมมีความรู้สึกว่าโมก็เคยผ่านการแต่งงานมาแล้ว จะแต่งอีกเนี่ยมันก็ยังไงอยู่ อีกอย่างที่สำคัญที่สุดคือยุคนี้การเสียตังค์กับการแต่งงานมันไม่จำเป็น มันเป็นแค่สัญลักษณ์ที่บอกให้คนอื่นรู้ว่าเราจะอยู่ด้วยกันแล้วนะ